สวัสดีครับ นี่คือโทรทัศน์ครูกับการเรียนรู้และฝึกใช้ Tablet ของเรานะครับ นี่ก็มาถึงตอนที่ 8 แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะพูดถึงการเปิด User Account หรือสมัครบัญชีผู้ใช้นั่นเองนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมครับว่าระบบปฏิบัติการนะครับที่เราใช้ใน Tablet ก็คือ Android นะครับ Android เป็นของ Google ฉะนั้นบัญชีชื่อผู้ใช้จะต้องเป็น Google Account นะครับ ไม่ต้องตกใจครับ คุณเองอาจจะเคยมีแล้วก็ได้ นั่นก็คือบัญชีผู้ใช้จากบริการฟรีอีเมลของทาง Google ที่เรียกว่า Gmail นั่นเองครับ คุณนำเอา Gmail นะครับมาเปิดใช้งานเครื่อง Tablet ก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลย การสมัคร Google Account นั้นเป็นสิ่งสำคัญ คุณครูผู้สอนควรแนะนำให้นักเรียน เปิดบัญชีผู้ใช้ของตัวเองก่อน เพราะการมีบัญชีผู้ใช้ส่วนตัว จะช่วยให้คุณครูตรวจสอบการใช้งานของนักเรียนแต่ละคนได้ เช่นการรับส่งงานผ่านทางอีเมลเป็นต้น โดยวิธีสมัคร Google Account ผ่านเครื่อง Tablet ทำได้ง่ายดังนี้ครับ ให้ไปที่ตั้งค่า จากนั้นเลือกบัญชี and Sync เลือกเพิ่มบัญชี เลือก Google กด next และ create ทำการกรอกข้อมูลผู้ใช้ของท่าน แล้วกด next กรอกไปเรื่อยๆ จนครบ แล้วกด create คือการสร้างบัญชีผู้ใช้นั่นเอง เสร็จแล้วก็นำ username และรหัสผ่านที่สมัครไว้ มาใช้งานกับ Android Market หรือที่เรียกเป็นชื่อใหม่ว่า Play Store ได้ทันที เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็สามารถใช้บริการรับส่งอีเมล ดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งแอปนะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันโปรแกรมเสริมเนี่ยได้จาก Android Market ได้ทุกประการเลยนะครับ รวมไปถึงบริการอื่นๆ จากทาง Google อีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นบริการเอกสารออนไลน์อย่าง Google Doc นะครับ บริการแสดงตำแหน่งบนแผนที่โลกอย่าง Google Latitude นะครับ และอื่นๆ อีกมากเลยล่ะครับ